แต่ก่อนน่ะฟืนน่ะกองไว้กับพื้นดิน มันจะเฮ็ดให้เกิดมอดปลวกกระเจาะ เอาลองวิธีนี้เบิ่งเดี๋ยวสิพาไปสอนเด็กหน่อยเหมือนกันนะ สวัสดีตอน บ๊ายบายนักเรียน ยืนเรียงแถวกันเบิ่งให้ดีๆ สำหรับต่อไปก็เป็นวิชา ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวครูสิพามา เฮ็ดจั่งใดให้ฟืนมันเป็นตาใช้ฟืนมันเป็นตาเบิ่ง หลังจากที่เฮาตัดฟืนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วเดี๋ยวเบิ่งครูสิให้เบิ่งเบิ่งสิเบิ่ง หยอกกันอยู่นั่นเบิ่งดีๆนี่เห็นบ่ครับ เฮาตัดฟืนมา ไว้แบบนี้ไว้แล้วแม่นบ่ ถ้าเฮากองไว้แบบนี้มันเป็นตาเบิ่งบ่นักเรียนเป็นตาเบิ่งบ่นี่เป็นตาเบิ่งบ่ บ่เป็นตาเบิ่งแม่นบ่เอา หยับมาเบิ่งหยับมาเบิ่งเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวครูสิสอนตั้งใจเบิ่งเด้อ เดี๋ยวครูจะใส่เสือก นี่ เสือกที่เฮามีอยู่นี่ นี่คือเสือกที่เข้าเจ้าเอามา อัดก้อนฟางรัดฟางนั่นละ หลังจากที่เฮาเอาฟางให้งัวแล้วแม่นบ่แต่ละครอบครัวแต่ละคนคนผู้ใดเลี้ยงงัวสิเห็นเสือกตัวนี้อยู่ดอก เสือกอัดฟางอะนะหรือว่าบ่มีบ่เป็นเชือกอันนี้ก็ได้คือกันเอามาปูลงจังซี่ ง่ายบ่นี่ง่ายบ่นี่เบิ่งที่เด็กหญิงเขียว มัวแต่เล่นหยอกกันอยู่หั่นน่ะ เด็กชาย กึมเบิ่งดีๆกึม นี่วางเสือกลงลักษณะนี้เฮาก็เอาท่อน ฟืนที่เฮาตัดแล้วมาเรียง เรียงลงไป นะฮะจังซี่ มันสิมีท่อนใหญ่ท่อนน้อยก็ได้ใส่ลงไปเลย นี่ ง่ายบ่ง่ายบ่เฮ็ดจังซี่ นี่ ปั๊บปั๊บ เฮ็ดให้มันก้อนพอ สีงามๆจัก40หรือ30ท่อนก็ได้มันก็สิพอยกง่ายๆ เพื่อมีคนมาถามซื้อเฮาก็ขาย บ่ซื้อเฮาก็เอาไว้ใช้ เอาไปพึ่งลมเพราะว่าไม้เฮาบ่ทันได้แห้งมันเป็นไม้หมาดๆอยู่นี่นี่ เรียบร้อยเสร็จแล้วเฮาก็ จะมัด นี่ เห็นบ่นี่เบิ่งบ่นี่เบิ่งบ่นี่มัดเข้ามานี่ นี่ เห็นบ่นี่หอยอ่อนตอนไว้จังซี่ดีบ่ เดี๋ยวแล้วเฮาก็มัดเลย นี่ มัดใส่นี่เลยนักเรียน เบิ่งสิเด็กหญิงเขียว เวลาครูสอนน่ะ ถ้ามันบ่แน่นบ่เต็มสอดเข้าไปอีกได้นี่ ถ้ามันยังหลวมอยู่สอดเข้าไป นี่ นี่ วิชาง่ายๆอีกความคิดริเริ่ม คันเฮากองไว้ลักษณะแบบนี้มันก็บ่เป็นตาเบิ่ง ฝนตกฝนมามันก็บ่นั่นเฮาเอาไป นี่ลักษณะแบบนี้ นี่ถือขึ้นง่ายบ่นี่เป็นตาฮักบ่นี่ นี่ หลังจากนั้นเฮาเอาไปห้อยรวมไว้มา เดี๋ยวครูสิพาไปเบิ่ง นะ มาเบิ่ง นี่เห็นบ่ ครูเอามาห้อยไว้นี่ อ้อนต้อนอยู่นี่ เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ ห้อยไว้นี่มันก็ได้พึ่งลม พึ่งแดด เดี๋ยวครูจะห้อยไว้ นะ เอาเบิ่ง ยากบ่นี่ ยากบ่วิชานี่ นี่ สอดเข้าไปนี่ ปั๊บ นี่ เรียบร้อย เห็นบ่ ห้อยไว้แบบนี้ ลมพัดลมหยังมันก็จะได้แห้ง โอเค เสร็จแล้วไปแยกย้ายกันไปทำ ไปทำมาแล้วเอามาห้อยตรงนี้ ไป ทุกคนแยกย้าย